สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ มาดูเจ้าแคท 312D ของทีมงาน มองน้ำซิ่งครับ วันนี้งานคืบหน้าไปเกือบ 70% แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะเสร็จแล้วงานนี้ ตักใส่เจ้าร็อกกี้195กินอย่างดำครับกินสวยมากเลยครับ วิ่งงานอย่างนี้ยางก้าวได้เปรียบกว่าเขาครับไม่ค่อยโยก เมื่อวานฝนตกอย่างแรงครับแต่ก็วิ่งได้ครับ ลื่นนิดเดียว แดดออกก็แห้งครับดินมันเป็นดินเหนียว เหนียวแบบไหนผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ เหนียวออกร่วนๆหน่อยครับ ประมาณนั้นแหละครับ แคทตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องคอมมันเร็วนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเปลี่ยนหัวฉีดตัวหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันครับ ยัดเต็มกล่องแล้วครับ โอ้ยังไม่พอครับ ตามด้วยเจ้าเมกา210รถบริษัทครับคันนี้ วิ่งเทคันสะข้างบนครับ แต่งคันสะใหม่ ก็คลิปนี้ก็ดูเจ้าแคทตักเยี่ยมนี้ก่อนนะครับ เสียงนี่เงียบเลยครับ อ๋อวิ่งเกียร์ 2เลยครับ แสดงว่ารอบช้าหน้าดูเลยคันนี้ สบายครับ นี่ครับมาดูเนื้องานเขา ก็ได้ไปเยอะแล้วครับ เขาจะขุดล็อกน้ำไว้ รอบข้างก่อนครับ เจ้านายักษ์มาแล้วครับ ตัวแรงครับ210 จีโน่หน้ายักษ์กระบะใหญ่ด้วยครับคันนี้ ใหญ่มากเลยครับ กระบะยาว3เมตร80กว้าง2เมตร20ครับคันนี้ ใหญ่มากครับ ระแนงข้างน่าจะประมาณ55นะคันนี้ กระบะใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับคันนี้ ออกตัวมาแล้วครับเจ้าหน้ายักษ์ คุมพวงมาลัยด้วยลุงเงยนะครับคันนี้ ทางก็ออกจะโยกเยกนิดนึงครับทาง สบายสบายเลยครับ นี่สับสองแล้วครับ จะขึ้นสามเลยไหม โอ้สามแล้วครับ โอ้ อ้าว นึกว่าจะสับสี่ขึ้นเลยครับ ตามด้วยจอเมกา20รถดำนะครับต้องแรงถ้าแรงวิ่งไม่ได้ครับทำไม่แรง คนขับเหนื่อยนะครับถ้ารถไม่แรง อันนี้ถือว่าแรงนะครับเนี่ย สับสองขึ้นบอแล้วครับ อาจจะมีสามต่อนะครับเนี่ย มาอีกคันแล้วครับเห็นแต่ไกลมาครับเนี่ย พีโน่195ซิงไฮเทค มองเห็นแต่ไกลเลยครับ ตามมาด้วยเจ้าซิงไฮเทคครับ คันนี้น่าจะมาได้วันหนึ่งครับ เข้ามาเสริมทัพอีกคันหนึ่งแล้วครับ รถเสียเอ็ม รถข้างบนน่าจะติดลมแล้วครับของตะเงยนะ ซูมเข้าไปได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวต้องวิ่งไปดูแล้วข้างบนนี่ โอ้มาเกือบไม่ทันครับ ขึ้นซะแล้ว โอ้ลุงเงยนี่ มาไม่ทันครับ เมื่อกี้อยู่ข้างล่าง เห็นมาขึ้นมาแกขึ้นได้แล้ว ก็เสียดายครับ รถไถเจองานหนักแล้วครับ ดินเปียกๆอย่างนี้ครับสนุกสนานแล้วครับรถไถเหนื่อยครับวันนี้ ดินเหนียวเนินๆครับ ดันไปบนไปครับ ตายเลยครับรถไถวันนี้ เบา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  ดันไม่ทันแล้วครับ เหนื่อยครับดินรถไถปลามาเจอดินอย่างนี้ครับ มาเจอดินเหนียวๆอย่างนี้ เหนื่อยครับ เหนียวเหนียวโอ้โหเหนียวหมดเลยครับ ทำไงครับรถไถทันไหม โอ้ตายเลยครับตาย รถไถเอาตายแล้วตาย <laughs> เหนื่อยแล้วครับงานนี้ แต่งทางให้ตะเงยครับเข้าฝั่งโน้น โอ้ถ้าถอยไม่ถึงรถไถลำบากแล้วครับดินแบบนี้ นี่ครับรถไถดันด้วยกัดฟันด้วยครับ <laughs> ไถบอกว่าให้ถอยไหมครับแก้ตัวเมื่อกี้จม เที่ยวนี้จะจมไหม แต่เงยครับ เย็บเย็บ บายครับเงยแต่เหมือนจะ ไปได้ไหมเขาดูก่อนครับ มันจะลื่นนะครับนี่จมนิดนึงแล้ว ว้าสบายครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบกับเจ้านายกนะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยครับเพชรพูนทองสวัสดีครับ